สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอด ดั้มTeam นะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวครับโอ้โหนู่นเลยฮะ นู่น ยังคงทำงานชั่วโมงต่อแล้วครับ หลังจากเมื่อวานนี้ทำไปแล้ว ยังไม่เสร็จครับ เหลืออีกแถบหนึ่ง อยู่ด้านนู้นครับ แต่ด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเอาครับ โอ้โห อย่างก็เอาไม้บรรทัด วางไว้ขีดไว้เลยครับ เสี่ยเต้ย ตรงเป๊ะๆเลย เจ้าของบอกว่าโอ้ ตรงเลย ไม่มีคดไม่มีเบี้ยวอะไรเลย ดูเอาสิครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเจ้าก้านยาวใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ ช่วงมุมนี้ก็จะต้องใช้ดินเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องเอาดินเหวี่ยงเข้ามุมครับ มันก็เลยทำให้ตรงนี้ต้องลึกหน่อย ระดับความลึกนี่เจ้าของเขาไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับ ขอให้ดินขึ้นมา ปั้นคูให้พอครับ จะมีลึกบ้างตื้นบ้างเป็นธรรมดา เจ้าของผมไม่ซีเรียส ขอให้ดินเข้า ขึ้นมาปั้นคูให้ครบครับให้พออ่ะ โอ้มีการซิกแซกด้วย ชักล่องผ่านบ่อน้ำ พอน้ำไหลลงมาก็จะเข้านี่ฮะ นี่ผมเดินมาต้องนานยังไม่ถึงเจ้าก้านยาวเลย นู่น เดินมาจากนู่นเลยครับ เดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึง นี่ชักล่องไว้เรียบร้อยครับ ให้น้ำเข้าน้ำออก ในบ่อนี้ อ่ะ มาถึงแล้วครับ จะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ โอ้โห ผมว่าน่าจะไม่เสร็จนะ วันนี้อีกวันหนึ่งอ่ะไม่เสร็จหรอก ต้องพรุ่งนี้ฮะ ประมาณอีกครึ่งวันถึงจะเสร็จ มันยาวซะเหลือเกินครับ พื้นที่ตรงนี้มัน7 ไร่เลยฮะ ชักล่องโอ้ตรงนี้ทำไมมันดินแข็งอ่ะนี้ นี่ ด้านนี้เจอดินแข็งนะฮะ ด้านเมื่อกี้ยังมีอ่อนมั่ง นี่เจอดินแข็งเลย อ้าวใกล้จะถึงมุมแล้วครับ พอถึงมุมเสร็จแล้วปุ๊บ เจ้าก้านยาวก็จะหักไปทางด้านซ้าย แล้วก็ยิงตรงไปเลย นี่ชักล่องน้ำรอบพื้นที่ฮะ พื้นที่ประมาณ7 ไร่ งานหัวหน้าแม็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปรับคันนาออกแล้วก็ยกร่องให้มันสูงครับ เพื่อให้เจ้าของเขาปลูกนู่นปลูกนี่ฮะ นี่วันนี้หัวหน้าแม็กก็สบาย วันเดียวเสร็จเลย 7 ชั่วโมงครับ งานรถไถก็เป็นชั่วโมงเหมือนกัน งานแม็คโครก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันครับ เหลืออีกหน่อยเดียวครับ ถึงไม้ปักแล้ว แล้วทีนี้เสี่ยเต้ยก็จะพลิกไปด้านซ้ายครับ ยิงยาวไปเรื่อยๆฮะ ถ้าติดปีกนี่ จะไวขึ้นนะ งานประเภทนี้ถ้าแม็คโครติดปีกด้านข้างจะไวขึ้นครับ แต่ยังว่าแหละบุญรอดไม่อยากให้ติดครับ และอีกอย่างหนึ่งงานชักร่องก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อ่ะเสร็จแล้วครับพลิกแล้ว นี่ไงมาถึงตรงที่ไม้ปากทีนี้พลิกแล้วพลิกด้านข้างครับ ยิงยาวเลยทีนี้ ยาวไปนู่นแหละ เมื่อวาน7 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนี่ได้อยู่ประมาณตรงนี้ครับระหว่างต้นตาลกับตรงนี้ วันนี้ก็ น่าจะไปถึงคันนานู่นแหละ1คันนาที่2แล้วก็เหลืออีกหน่อยหนึ่งไว้พรุ่งนี้ ยังไงก็ไม่เสร็จแน่นอนครับ เจ้าของเขาทำ อะไรล่ะสวนอะไรล่ะผมก็ไม่รู้แกก็ว่าปลูกไป ทั่วนะครับ ปลูกทั้งผลไม้กินได้ปลูกทั้งไม้ ทั้งอะไรต่ออะไรไม่รู้ผมก็ว่าแกปลูกเยอะครับว่างั้น นี่ทำไว้ก่อน ยังหนุ่มๆแน่นๆเลยนะ เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ฮะ อายุเพิ่ง20น้อยๆเอง25 26เอง โอ้โหคิด จะมาทำการเกษตรแล้ว ทุกวันนี้ไม่ต้องรอให้แก่แล้วหนุ่มๆก็เริ่มชอบกันแล้วครับ บอกว่าผมชอบแบบนี้ครับ ชอบธรรมชาติ คนบ้านนี้แหละฮะแต่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ ลางานมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ เพื่อมาดูครับนู่น ไม่รู้ว่าไปไหนไม่รู้แต่เมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่ยังหนุ่มยังแน่นเลยยังหล่อเฟี้ยวเลย ชอบบอกงาน พื้นที่นี้แม่ยกให้ ทีแรกทำนาบอกไม่เอา ปลูกไอ้นู่นดีกว่าว่าจะปลูกต้นมะพร้าวมั่งปลูกต้นไม้มั่งนี่ ปลูกทั่วบริเวณ7 ไร่นี่แหละ7 ไร่2 งานครับตรงนี้ แค่ยังหนุ่มยังแน่นรักชีวิตแบบ ลูกทุ่งชาวนาชาวนาแล้ว เนี่ยฮะ มันมาช้าตรงนี้แหละช้าตรงที่ว่าแต่งด้านข้างให้เขานี่แหละ จะขุดตรงๆก็ไม่ได้กลัวดินจะพัง แต่มองดูแล้วดินแบบนี้น่าจะพังยาก แต่ก็เพื่อความสวยแหละ เจ้าของก็ไม่เห็นว่าอะไรเขาก็ชอบด้วยว่าโอ้ทำไมตรงดิ่งแท้ ทำไมขุด ชักร่องได้ตรงเลยฮะ แต่ถ้ามีติดปีกนะสักสองข้างนะ งานจะไปได้เร็วกว่านี้แต่ยังว่าแหละบุญรอดไม่ค่อยได้มีงานชักร่องสักเท่าไหร่ จะติดปีกขุดบ่อ ตักดินขึ้นดำกันก็ยังไงอยู่ การติดปีกนี่มันก็ มีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษเหมือนกันนะ ใช้ไปนานๆเข้านี่เอวนี่จะไปเรื่องอันดับแรกเลย เอวแม็คโครนะไม่ใช่เอวคนขับแม็คโคร นี่ถ้าติดปีกเนี่ยใช้ไปนานๆเข้านะ เอวแม็คโครจะหลวมนะครับ หลวมง่ายหลวมไว ไปเร็ว แต่ข้อดีก็คืองานเร็วสวยเรียบร้อย นี่ผมเลยอธิบายให้ฟังแต่ผมก็ไม่อยากให้ติดหรอกครับ ไม่มีต้นไม้เลยบริเวณนี้มีอยู่ต้นหนึ่งเมื่อวานเสี่ยเต้ยก็ล้มไปแล้ว นี่เอามากองมาอยู่บนคูสระนี่ ต้นเดียวแหละแล้วก็มีต้นตาลต้นสะเดานี่นะฮะเหลือแค่นี้จะปลูกใหม่หมด จะปลูกใหม่หมดครับ ความลึกก็น่าอยู่ประมาณ2 เมตรนี่นะฮะ2 เมตรหน่อยๆไม่กำหนดความลึก กำหนดว่าดินขึ้น คูสระต้องพอแค่นั้นเอง แล้วก็กำหนดความกว้าง กำหนดความกว้างแต่ไม่กำหนดความลึกครับบ่อลูกนี้เอ้ยชักร่องฮะ ขอให้ดินพอก็พอแล้ว โอ้ดินโซนดินฝั่งนี้แข็ง ไม่เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นนี่ขุดง่าย วันนี้ก็ยังคงทำงานเดียวต่อนะสำหรับเจ้าก้านยาว พรุ่งนี้ก็น่าจะอีกประมาณสักครึ่งวันก็น่าจะเสร็จครับ งานชั่วโมงฮะ ได้หลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะจบงานนี่ ไม่ใช่จะล่อเกือบ20 ชั่วโมงเลย วันนี้วันที่2แล้วฮะ เหงาไหมเสี่ยเต้ยธรรมดานี่จะอยู่กับ6ล้อนะ นี่อยู่คนเดียวเลย ปีนี้เจ้าก้านยาวนี่ เจองานเดียวไม่ค่อยเยอะนะ ถามว่ามีเยอะไหมมีแต่ ผมจะเน้นไปที่งานวิ่ง6ล้อดำมากกว่า ถ้า งานไม่มี6ล้อดำหรือฝนตกน่ะ ผมถึงจะเอาเจ้าก้านยาวมา ลุยงานเดี่ยวครับ แต่ถ้ามีงานเดียวกับงานวิ่งดำนี่ผมจะเลือกงานวิ่งดินก่อนนะ งานเดียวนี่เอาไว้ที่หลัง สำหรับฝนตก6ล้อวิ่งไม่ได้หรือว่างานวิ่งดินหมด ถึงจะมาลุยงานเดียวงานเดียวถามว่ามีไหมมี แต่ปฏิเสธไปหลายเจ้าเหมือนกันบอกว่าทำไม่ทันนะ อ่ะตรงนี้ก็ชักร่องไว้เลย อย่าให้เขามาใส่เอา อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ